ถึงบ่บ่น่าถึง เห็นบ่ บ่ถึง ทางสูงบ่เห็น กล้องก็บ่เห็น เดี๋ยวค่อยต่อใหม่เอา เห็น เปล่าเด้อสายมือถึงปะ ตรงนี้ ย้อนแสงหรือเปล่า บัว ทางพี่ไหม เออ แดดเลยหยุมพอละมั้ง หมดหยุม มีปะ ไม่มีดิห่างแล้ว เฝ้าเลยออกมา
สูงเกินครับ
หมดแดง
เต็มคอเลยครับ ไปดูกันเลยครับไปดูกันเลย ไปดูนู่นเลยครับ
ผลงาน
นักสู้คนหลังเขาครับผลงานนะครับ
ปิง
เอาไปข้างในเลย พอได้อยู่ได้กิน แซ่บๆแล้วกันนะครับจะไปแกงไส้ยีหลอกยีง้อมนะครับ
อันมันห่างไปน่ะ
ยังไม่รู้ไหน เอาไปลองดูดิ
แล้ว
เอาเอา จะมี จะมีเสียงหอบหืดเฮาโอ้แม่น เว่าผิดนะครับพี่น้อง
หอบหอบเฮา เป็นคนเลยไม่นางเนาะเข้าใจผิดป่ะเนาะ
มีเสียงเศร้าด้วยครับ โอ้ เอาเอาเอา มีการจกเกิดขึ้นแล้วครับ ทางไหนอ่ะ
สักหน่อย
ทางไหนหน่อย
สักหน่อยก็บ่มีเหมือน
มันเริ่มหลาแล้วครับมดแดงมันกับ หายาก นี่หายาก
ก็คือมือนั้นเนาะ
คือชิปกงก้อนชิปก้อนนะนี่ที่ตัดแต่มันหน่อยบ่ได้ท้ายไปหลาย
ไป
เลย
คอยยาง
หายาก ครับกดติดตามมาด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี สุขุทุกคนพี่น้องป้องปลาย ผู้ทั้งไก่และทั้งไก่
ห่างหางหมดแล้ว
ฝากถึงไอ้ปูมวันที่สิงคโปร์นะครับที่สิงคโปร์ครับ ฝากกดติดตามให้แน่ ปูมวนลุงรวยโอ้หลายหลายคนนะ กด ติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อเตียนเพื่อมีคลิปยังก็สิได้ ให้เห็นให้เบิ้ง ชีวิตอีสาน พัดถิ่นอีสานคนไก่บ้าน เป็นจังไดหากินจังไดนะครับ วันหยุดนะครับวันวันหยุดเป็นวันหยุด นี่ก็รถคู่ใจครับ ไปไหนไปกัน นี่เขาฝนก็ตกหลายมือแล้ว ก็เลยเป็นแห้งๆแรงๆ เออ
นักสู้คนหลังเขา เบิ่ง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เห็นบ่เนาะจ้า มันไกลเนาะกล้องเขากล้องมือถือ ไข่เอียง เห็นบ่ ผสม
เริ่มลาแล้ว
ดันมาทางขวาได้บ่ เห็นบ่เนาะ มดกัดค่ะกล้องก็จะสั่นแน่เด้อ บ่ขวาแหม <laughs> ผักดิ
ผักผสมปิ้ง
พอเถอะ พี่พอเถอะ
นี่ครับชีวิตคนหลังเขานะครับ ไม่มีกิจการใดๆ หากินไปเรื่อยๆตามภาษา หนุ่มโรงงานวันหยุดนะครับ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก
เนี่ยไข่มดแดงมดกัด
จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จักขอโทษนะครับ เดี๋ยวจะติด ลิขสิทธิ์ของพี่ไม้นะครับ
พอแล้ว
โอเคนะครับ ขอโทษเจ้าของเพลงด้วยนะครับนี่ คือมันต่อเรื่องติด อารมณ์นะครับ ไม่ได้ feel ไม่ได้ feel ถอยครับถอยครับถอย
ทีเดียวปิดแล้วนะ
โอเค ปักกดทับ นักสู้คนหลังเขานะครับ ผมโรงงานครับนี่ครับรังแรกที่เรามาวันนี้นะครับ ก็ขอ
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอน แง่ <laughs> บ่คิดว่าสิมีมันตำ
นะครับ
ใส่ถาดให้แม่มันออก
ตรงนี้เราไม่ได้ใช้ใช้แป้งนะครับ เราปล่อยให้แม่มันวิ่งออกจากถาดนะครับ นะครับ นี่ครับอุปกรณ์เราครับ ก็เดินไปเรื่อยนะครับเดินไป รถคู่ใจนะครับนะครับ ตอนนี้ยามเช้านะครับตอนนี้ แปดโมงของวันหยุดนะครับ นักสู้ คนหลังเขา หนุ่มโรงงานนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ